ให้ผู้หญิงไปเลยครับ
ทางการครับผม
สองคนเลยครับสองคนเลย
สองคนครับ
นัดนัดสองคนครับต้องมาสองคน
ใช่ครับเชิญครับ
กูมือกูมือกูมือกูไม่ไป
มาเลยครับมาเลยครับตามมาเลยตามมาเลยครับตามมาเลยครับ
กูไม่ไป กูไม่ไป
ไม่ต้องใช้บังคับเลยครับป้า
เดี๋ยวขอคุณคิดรบกวนด้วยนะครับคนเขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ
กูไม่ไป
เดี๋ยวขอเชิญทั้งคู่นะครับขึ้นมาบนเวทีได้เลยครับ
เพื่อน
อืมโอเคไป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 
ต้องใส่ต้องบังคับแล้วมั้ง
ใช่เพื่อน เชิญครับเชิญครับ
ไปทางไหน ไปทางไหน ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย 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 ขึ้นเลยกูไม่ไป
อ๋อบันไดทางด้านขวามือนะครับขวามือของทางทางทางเรานะครับหรือทางซ้ายมือของคุณนั่นเองนะครับผม
ตามนี้เลยนู่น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 
อืม เฮ้ยมึงทำอะไรกับกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคครับได้ยินไหมครับได้ยินได้ยินผมไหมครับได้ยินผมไหมครับ
ครับผม
โอเคคุณคุณเจเจได้ยินผมไหมครับ โอเค ขอเมกาอ่าตะโกนหรือเมกาด้วยอ่าคุณคิดคุณคิดให้แล้วใช่ไหมครับโอเคครับเรารบกวน วงสิงห์นะครับผม
ให้พูดอะไรครับ
โอเคนะครับผมวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของงาน Time Town Next Stage Season หนึ่งเลยนะครับ อยากทราบว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ คุณแจ็คกี้ครับเริ่มที่คุณแจ็คกี้ครับ
ก็ดีครับก็ดี ก็ ดูสวยงามดีครับแล้วก็ ยิ่งใหญ่ดีครับ
และคุณเจเจครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เหี้ย
ตอนนี้กับบรรยากาศงานครับผม
ก็ ก็ดีค่ะ แบบว่า
<laughs>
เป็นงานแรก ทำได้ดีเลย
กูแค้น
โอเคค่ะ แล้วในการจัดงานครั้งนี้มีความคาดหวังหรือว่าความตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ว่าอยากให้ มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าอยากเห็นอะไรคะ เริ่มที่คุณ แจ็คกี้ก่อนได้เลยค่ะ
อยากเห็นคนร้องเพลงครับ
อ่าแล้วคุณเจเจล่ะคะ
<laughs>
เอิมเห็นว่าออดิชั่นมาแล้วก็คงจะเป็นคนที่ร้องเก่งมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ กรรมการ ค่ะ
โอเคนะครับคำถามต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ ถือเป็นถือว่าเป็นวันคืนดีหรือวัน return นะครับอ๋ออ๋อไม่ใช่นะครับ
ฮะ
โอเคนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณแจ็คกี้และคุณเจเจด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปไหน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 ลงนี่ลงนี่ไปไหน
เจอทางนี้ครับเจอทางนี้ครับ
โอเคนะครับผม
ไปไหน
และตอนนี้นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับผมเข้าสู่บรรยากาศอย่างเป็นทางการนะครับกับเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Time Town นะครับผมกับการแข่งขันประกวดร้องเพลงในรายการ
เขาไม่ให้วิ่งนะครับเวลาอยู่บนเวทีอะ
Time Town Next Stage Season หนึ่งนั่นเองนะครับ
อ๋อ
Presented by Time Town นะครับผม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะไม่ใช่แค่เวทีการประกวดร้องเพลงธรรมดาธรรมดา เพราะที่นี่คือสมรภูมิที่มีเสียงของคุณจะกลายเป็นตำนานบทใหม่ ที่จะถูกบันทึกไว้ในไทม์ทาว
อืม
กูแค้นมึงกลัวมึงแน่ไอ้เหี้ยคิด
ว่าคุณคือผู้ชนะบนเวทีนี้
มึงจำไว้แผลนี้กูไม่ลืม
ที่จะทำให้คนฟังต้องตกหลุมรัก พร้อมกับคว้าตำแหน่ง Best Singer Time Town Next Stage Season หนึ่งนั่นเองค่ะ
อ่าเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะเราจะได้รู้กันว่าใครจะมาจุดระเบิดความมันความสนุกให้กับเวทีนี้จนลุกเป็นไฟนั่นเองนะครับแล้วมาสนุกสุดเหวี่ยงไปด้วยกันในวันนี้นั่นเอง
มึงทำให้กูแค้น มึงทำให้กูเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วทางทีมงาน Time Town นะคะ ได้ทำการเปิดตัวผู้เข้าสมัคร กับกิจกรรม Time Town Next Stage Season หนึ่งที่ผ่านมา จนทำให้เราได้ทราบกันแล้วว่ามีนักร้องท่านใดบ้างที่ผ่านเข้ารอบมายังรอบชิงในวันนี้นั่นเอง โดยรายละเอียดนะคะ รูปแบบของออดิชั่นสุดเข้มข้นของเราก็คือ ผู้เข้าแข่งขัน จะต้องร้องสดหนึ่งเพลง โดยเตรียมเพลงที่มั่นใจที่สุดมาคนละสามเพลง แล้วให้ทางเราสุ่มเลือกมาหนึ่งเพลงเท่านั้นค่ะ
อ๋อ อ๋อนั้นขออภัยครับใช่ครับตอนนั้นเป็นรอบออดิชั่นด้วยครับแต่
อ่าใช่
คนที่เข้ารอบนั่นเองก็คือให้เขาเตรียมเพลงมาแล้วนะครับคนละเพลงนั่นเอง
อ่าใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ วันนี้นะคะ จะเป็นการตัดสินกันแบบดุเดือดเลย เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องโชว์พลังเสียงกันแบบดุเดือดต่อหน้าคณะกรรมการทั้งสี่ท่านเพื่อให้กรรมการได้พิจารณาและให้คะแนนค่ะ และการแข่งขันในวันออดิชั่นนะคะ ก็ผ่านไปแล้ว และเฟ้นหาตัวจริงที่จะเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศในวันนี้นั่นเองค่ะ
เรามาแจงกันเรื่องของรางวัลกันดีกว่านะครับผมของรางวัลนี่ บอกได้เลยนะครับ คือรางวัลที่ผู้ชนะจะได้รับนั่นเองนะครับบอกเลยว่าวันนี้รางวัลไม่ธรรมดาเลยนะครับคุณแซฟไฟครับผม และคุ้มค่ากับการทุ่มเทสุดพลังแน่นอนนะครับผม
อืม
รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งนะครับเป็นเงินรางวัล โอ ซี มูลค่า ห้าพัน
ให้ยืนตรงไหนไหมคะ
ผมและของรางวัล
นี่ค่ะ
ไอ ซี กาชาโดเนทสามร้อยลูกนะ
ให้ช่วยดูตรงไหนไหม
ตรงนี้ครับ
ครับพร้อมกับ
เดี๋ยวช่วยช่วยคุมนะครับช่วยคุมแขกเวทีหน่อยสองคน
แฟชั่นสุด limited นั่นเองนะครับ และรางวัลที่สองนะครับ
ตรงนี้
โอ ซี มูลค่า สามพัน บาทของรางวัล ไอ ซี กาชา
ตรงนี้ได้ยินเสียงชัดกว่านะครับ
กาชาโดเนทสองร้อยลูกนะครับขออภัยนะครับผมพร้อมกับแฟชั่น
เลน่ามาตรงนี้เลน่าเปลี่ยนเป็นลูกซอง
limited นั่นเองนะครับ และรางวัลที่สามของเรานะครับเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งพันห้าร้อย
เลน่าเป็น เลน่าอีกคนหนึ่งอีกคนนี้อีกคนหนึ่ง
บาท โอ ซี นั่นเองนะครับของรางวัล ไอ ซี กาชาโดเนทหนึ่งร้อยลูกพร้อมกับแฟชั่น limited และรางวัล Popular Vote ของเรานะครับ เงินรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาท และของรางวัลไอ
เลน่าไปเอาบัตรจากเขาดิเขาให้บัตร
ซีกาชา donate หนึ่งร้อย ลูก
หัวเสือ
ไหน
พร้อมกับ
เขาให้บัตร
ไหน
แฟชั่นสุด
เสื้อไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เขาให้บัตรหัวเสือเนี่ย
limited เหมือนกันครับผม
โอ้โหของรางวัลแน่นมากเลยค่ะวันนี้อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาดูรายชื่อผู้แข่งขันกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้จะมีนักร้องคนไหนบ้างที่เราจะได้มาเจอกันในวันนี้เริ่มด้วยท่านแรกค่ะคุณไอติมหวานหวานค่ะ
อืม
ค่ะ ต่อด้วยสาวน้อยสุดน่ารักค่ะคุณอีฟซามะค่ะ
เดี๋ยว
แล้วก็ท่านที่สามคุณไซมอนแบดลีย์
พอดีว่าเดี๋ยวรบกวน ช่วยดูแลแขก
ท่านที่สี่คุณราฟาเอลอโพ
ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ
คา
Apocalypse Apocalypse
อโพคาลิปส์ขออภัย
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็คนที่ห้าค่ะคุณริกะโอเนอร์ค่ะ
เธอได้บัตรยังเลน่า
ใช่แล้วครับ และนักร้องท่านที่หกนะครับเจ้าปาบอนนี่นะครับผม
แล้วคนนี้เขาไม่มีบัตรนะเขาจะโดนเตะนะ
และคนที่เจ็ดนะครับ
โอเคครับ
คุณฟิล์ม คุณฟิล์มจ้านะครับผม จ้านะครับผม และคนที่แปดนะครับคุณสตีฟโรเจอร์นั่นเองนะครับผม
อุ้ยลูก ลูกลูกสาวเราร้องลูกสาวเราร้องไปดูเร็ว
และนักร้องคนที่เก้านะครับ เจ้ามูลครับผม และคนสุดท้ายของเราคนที่สิบนะครับ ไอเปลนะครับผม คุณไอเปลอิวาเนสกานั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราได้รู้รายชื่อนักร้องทั้ง สิบ คนแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คงต้องเป็นกรรมการของเราทั้ง สี่ ท่านนะครับผมใช่ไหมครับ คุณแซฟไฟนะแม่
ใช่แล้วค่ะ
เริ่มด้วยท่านแรกเลยนะครับผม มาถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโฟจินะครับผม
สวัสดีครับครับ สวัสดีครับผม เป็นเกียรติมากฮะ ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ
<laughs>
มา Birds flying high,
โอ้โห
you know how I feel.